สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ ออกปุ๊บให้ปั๊บเลยนะคะ โอ้ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ น่าจะกลับหัวแล้วอยู่นะคะ เพราะว่ามีเอ่อบทเรียนหลายครั้งหลายครานะคะ ที่แบบว่าอาจารย์เน้นหกให้นะคะ เอ้ย เน้นเก้าให้แล้วมาหก เน้นหกแล้วมาเก้านะคะ เป็น เป็นประจำค่ะตลอดเลยนะคะ ลองสังเกตดูเด้อตัวเจาะอาจารย์นะคะ ตัวที่อาจารย์เน้นให้สองคู่สามคู่ มันจะชอบตีลังกานะคะ หลายๆท่านน่าจะปังกันนะคะ เอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาเด้อค่ะ มานกันอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็คำเตือนของทางช่องนะคะ ช่องของแอดนะคะ ไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีไลน์นะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแค่ YouTube ช่องเดียวนะคะ แล้วก็ จะเอ่อท่านที่สอบถามมานะคะว่า เอ้า มีแค่ YouTube ทำไมถึงอะไรสมาชิกนะคะ สมาชิกนั่นคือคลิปที่แอดรอปล่อยนะคะ รอปล่อยปกติเลยนะคะ YouTube เขาจะมีการตรวจสอบนะคะ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงเอ่ออีกรอบหนึ่งเนาะ หลายๆท่านก็ฟังจนเบื่อแล้ว เอาที่ที่จริงต้องเขียนใส่ในนี้ไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เขาตรวจสอบนะคะ รอตรวจสอบลิขสิทธิ์นะคะ ตรวจแล้วก็มันก็จะมีแบบเวลาโหลดนะคะ เวลาเราโหลดคลิปนะคะ มันนานค่ะทุกคน แอดก็เลยต้องโหลดค้างไว้นะคะ อัดคลิปแล้วก็โหลดค้างไว้เนาะ แล้วเอาไปค้างไว้ใน YouTube เขานั่นแหละค่ะ เอาวิดีโอไปค้างไว้ใน YouTube เขานะคะ เขาก็จะตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ถ้าแบบว่าสมาชิกนะคะ สมาชิก เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ แบบโอ้อยากเห็นแนวทางไวก่อนเพื่อนนะคะ ก็สมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะคะ มีแอดมีกิจแต่กิจกรรมเกี่ยวกับ YouTube เท่านั้นนะคะ ไม่มีใน ไลน์ ไม่มีแบบไปตั้งกลุ่ม ไลน์ อะไรนะคะ ก็ดูคลิปปกติเลยนะคะ เข้าไป เอฟ ซี ก็จะแค่ได้เห็นแนวทางนะคะ คลิปที่แอดลงไว้นะคะ ที่แอดรอปล่อยนั่นแหละค่ะ แล้วก็แอดก็ปล่อยไว้ให้ปกตินะคะ ปล่อยให้ปกติพอถึงเวลานะคะ พอถึงเวลาแอดก็ปล่อยให้ปกตินะคะ เพราะว่ามันต้องเว้นระยะเวลาหน่อยนะคะ เวลาปล่อยคลิปเนาะ ถ้าปล่อยแบบบูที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  <laughs> ปล่อยทุกนาทีอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนมันก็ต้องเว้นระยะเวลานะคะ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่อยปล่อยแต่ละคลิปอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นคลิปค้างค่ะ คลิปรอลงนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี เอฟ ซี แอดที่จริงแอดต้องเขียนไว้ในสมุดเนาะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนคำเตือนใหม่นะคะ เขียนคำเตือนใหม่ เอฟ ซี จะได้แบบว่าไม่สอบถาม บางท่านบอกว่า เอ้า ทำไมเข้าไปดูไม่ได้แอดวะซาน โอ้ นี่แหละค่ะ มันก็ต้องมีคลิปค้างไว้นะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ สัญญาณเน็ตแอดไม่ดีกว่าจะโหลดเสร็จนะคะโอ้ยโหลดเสร็จนะคะ แล้วก็ตรวจสอบนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าถ้าไม่ให้เขาตรวจสอบเสร็จนะคะ มันจะวิดีโอจะไม่ค่อยชัดนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ถ้าแบบว่าคลิปไหนที่แบบว่าเวลาลาวพัฒนาหรืออะไรออกปุ๊บและแอดปล่อยเลยอย่างนั้นนะคะ แล้วก็แอดก็จะไม่เขียนหัวข้อนะคะ เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวแบบว่ามันตรวจสอบแล้วไม่ผ่านนะคะ ไม่รู้เสี่ยงอะไรนะคะ จะจะยังไม่กล้าเขียนหัวข้อนะคะ เวลาลงเลขดงเลขดับต้องรอเขาตรวจสอบก่อนนะคะ รอเขาตรวจสอบเขาจะ เออเขาจะแจ้งมาบอกนะคะ ถ้าเขียนหัวข้อไปแล้วกลัวแบบ ว้าโดนแจ็คพอตนะคะ <laughs> สามตัวตรงอย่างนี้บ่ค่ะวาย เอาเดี๋ยวถ้ามีช่องสำรองเดี๋ยวแจ้งนะคะ เพราะว่าก็ต้องมีช่องสำรองไว้นะคะ ยิ่งทำเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เราจะโดนปิดกั้นนะคะ เอฟ ซี หลายท่านเลยนะคะ ไม่เห็นคลิปไม่เห็นแนวทางแอดก็พยายามแชร์ไปที่ทุกชุมชนนะคะแอดจะแชร์ไปที่ชุมชนเด้อเวลาลงคลิปเสร็จแอดจะแชร์ไปทางนู้นเลยนะคะ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ ทุกคน เอามาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ นี่แหละค่ะ อาจารย์เน้นเก้านะคะมาหกนะคะ ซึ่งเลขนี้นะคะเป็นปัญหาโลกแตกมากนะคะ ออกนะคะ สี่สี่หกหกสี่นะคะ เอามี เอฟ ซี ทางเอ่อเอ่ออันนั้นอยู่บ่เนาะอันอุบลแถวอุบลอำนาจปุจังสเนาะยโสนะคะ โอ้ถ้าแถวนั้นนี่หวานเจี๊ยบเลยได้ไอ ออกศูนย์เจ็ดเนาะข้างล่างนะคะ โอ้ศูนย์เจ็ดมันบ่เกี่ยวกับสี่กะว่ามันบ่มีหนึ่งหกนี่เออแอดจำผิดวัน <laughs> ออกสี่สี่หกนะคะหกสี่นะคะทุกคนซึ่งนะคะตัวเน้นอาจารย์เลยนะคะเป็นหลายครั้งค่ะเป็นหลายครั้งหกกับเก้านะคะอาจารย์เน้นเอ่อสมมตินะคะอาจารย์จะเน้นหกสี่นะคะมันจะมาเก้าสี่อาจารย์เน้นเก้าสี่มันจะมาหกสี่นะคะตัวเน้นนี่นะคะ ใครมีพอมีทุนนะคะก็ลองตีลังกาไว้นะคะกันตายนะคะกันตายสำหรับตัวเจาะนะคะเฉพาะตัวเจาะอย่างเดียวนะคะของอาจารย์โดยเฉพาะตัวเน้นนะคะโดยเฉพาะตัวเน้นอันนี้แอดมาต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะโดยเฉพาะตัวเน้นนะคะทุกคน มาบ่อยค่ะเข้าบ่อยนะคะตัวเน้นแต่ว่าถ้ามีหกกับเก้านี่ปัญหาโลกแตกทันทีเลยนะคะมันชอบตีลังกาค่ะหงายหงายหลังเงือบโหลดนี่มันสิเป็นอย่างนี้นะคะอู้นี่เกือบนะคะ โอ้นี่อาจารย์ก็ให้เบิ้ลให้หามด้วยค่ะนี่อาจารย์ให้เบิ้ลให้หามมาเบิ้ลมาหามนะอาสู้กันต่อไปนะคะ โอ้ยอาจารย์เพิ่งหลุดเด้ค่ะอาจารย์เด้งตลอดเลยนะคะสามเด้งสี่เด้งนะคะเอาเดี๋ยววันจันทร์นะคะเด้งคืนซึ่งวันจันทร์นะคะเป็นวันโกนนะคะวันโกนปราบเซียนด้วยว้ายแค่วันจันทร์ก็น่ากลัวแล้วนะคะวันจันทร์ก็ว่าวันจันทร์ปราบเซียนพูดผิดนะคะวันจันทร์ก็น่ากลัวแล้วเจอวันโกนอีกนะคะแต่วันโกนนี่ไม่ไม่ค่อยมาเลขสูงหรือเปล่านะคะจะเป็นวันพระเนาะเลขสูงนะคะถ้าวันพระนี่แปดเก้าเนาะส่วนมากนะคะแต่ถ้าวันโกนนี่แล้วก็มาปกติหรือเปล่านะคะหรือยังไงคะ จันทร์ธรรมดาก็ แทบแย่แล้วนะคะมาเจอจันทร์วันโกนอีกนะคะยังไม่วันพระนะคะ <laughs> ถ้าวันพระนี่แอดผักก่อน เอาวันโกนเนี่ยอาสินหน่อยสินหน่อยเอานี่นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะงวดวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่เก้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ให้ไปที่สองสี่นะคะสองสี่เนาะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะคะสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะซึ่งนะคะปัญหาโลกแตกแล้วนะคะตีลังกากลับหัวเลยนะคะมาไม่มาไม่รู้เราเราดักไว้ก่อนเลยนะคะอันนี้แอดแอดก็แจ้งไว้ก่อนนะคะทั้งสอง สองหกแล้วก็สี่หกนะคะกันตายค่ะทุกคนกันตายนะคะเวลามันออกมาจะได้ไม่เสียดายนะคะสูตรอาจารย์นะคะเป็นสูตรบนล่างเลยนะคะเป็นสูตรบนล่างนะคะตัวเด่นตัวนี้นะคะแต่ว่าส่วนมากก็ใจนี่นะคะแต่ว่าเด่นล่างอาจารย์ก็ให้นะคะมาดูตัวเน้นก่อนนะคะนี่ตัวเน้นนะคะสี่แปด สี่เก้านะคะซึ่งสี่แปดเอ้ยสี่แปดนี่ไม่มีปัญหาสี่เก้านี่กลับหัวเลยนะคะกลับหัวดักไว้เลยค่ะมันจะออกตัวเก่าหรืออะไรไหมเราไม่รู้นะคะเราดักไว้ก่อนนะคะดักไว้ค่ะทุกคนดักไว้เด่นล่างอาจารย์ให้หนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าจะชนกับแอดไหมเนาะหลักร้อยอาจารย์ให้หนึ่งเก้านะคะนี่อาจารย์ให้เด่นล่างหนึ่งเก้าเนาะอาจารย์ใส่หลักร้อยหนึ่งเก้าเอามาดูสามตัวบนนะคะอาจารย์เคยพาแตกสามตัวตรงมาแล้วนะคะประมาทไม่ได้นะคะเอาตัวที่เราชอบนะคะเลือกเอาเด้อหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า เก้าสี่แปด เก้าสี่เก้าห่วย เก้าสี่เก้านะคะอาจารย์ยังให้เบิ้ลให้หามนะคะสีมาอีกอยู่บ่ ห่วยแต่ก็สวยอยู่ได้วันที่เก้านะคะวันที่เก้าห่วยบ่แม่นเก้าสีตามตูดอาจารย์บ่ วันที่เก้านะคะวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งเป็นวันโกนนะคะวันโกนทุกคนอาแคปเลยนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะอยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะตามนี้เนาะช่องของแอดนะคะถ้าแนวทางลาวพัฒนานะคะจะมีของแอดของหลานและก็ของอาจารย์ปัญญานะคะแต่ของแอดนี่ร้อยแปดพันสูตรนะคะนึกสูตรไหนได้ก็ทำลงไปนะคะส่วนตัวแอดนี่ไม่ใช่เซียนนะคะเน้นและย้ำก่อนเด้อมีแต่แบบว่าชอบค่ะชอบตัวเลขนะคะก็เลยจัดทำช่องขึ้นมานะคะเพื่อที่จะได้พูดคุยนะคะแบ่งปันแนวทางกันนะคะกับ เอฟ ซี นะคะหวยเด้อสิว่าเซียนแท้ว่าซั่นเอางวดไหนมันเข้าก็ดีใจด้วยนะคะงวดไหนสูตรหลุดนะคะก็ขออภัยนะคะเอาไปพินิจพิจารณานะคะเทียบชนกับสูตร เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็เก่งกว่าพวกแอดอีกนะคะ <laughs> บางที เอฟ ซี เอฟ ซี ยังเอาเอาเลขมาฝากเลยนะคะเนี่ยเป็นอย่างนั้นละค่ะส่วนมากจะปรึกษาหารือกันมากกว่านะคะช่องของแอดนะคะไม่ไม่ใช่เซียนฟันโบ๊ะบะโบ๊ะบะบางทีร้อยหางสองร้อยหางก็ยังทำนะคะสูตรไหนคิดว่าโอเคทำออกมานะคะมาช่วยกันตัดมาช่วยกันดูนะคะมาพูดคุยกันเฮ้ยสูตรนี้นะคะเปลี่ยนได้แล้วบอหรือจะไงอย่างนี้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเนาะชอบแนวทางไหนนะคะ แอดก็ฝากกดถูกใจด้วยเด้อค่ะ ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เออ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า